และช่วงนี้จะพาผู้ชมไปติดตามความยิ่งใหญ่ระดับโลกนะคะสำหรับพาเหรดบางกอกไพรด์พาเหรดฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะที่เฉลิมฉลองสำหรับการที่ประเทศไทยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ บางกอกไพรด์พาเหรดเป็นกิจกรรมหนึ่งในเทศกาล Bangkok Pride Festival สองพันยี่สิบสี่ นะคะถือเป็นการเดินขบวนพาเหรดฉลองเดือนแห่ง Pride อย่างเป็นทางการของกรุงเทพมหานครค่ะเป็นการรวมพลังชาวสีรุ้งผู้สนใจร่วมสนับสนุนเห็นคุณค่าของทุกความหลากหลายอย่างเท่าเทียมพร้อมใจกันมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามเลยบนถนนพระรามหนึ่งค่ะ งานนี้มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงานร่วมเดินในขบวนพาเหรดพร้อมด้วยรัฐมนตรีคุณอัญชุมาพรประธานคณะทำงานบางคอกไพรด์คุณสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคณะทูตานุทูตกลุ่มเครือข่าย Community แอล จี บี ที คิว ไอ เอ เอ็น พลัส กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศทั้งชาวไทยและต่างชาติที่เดินทางมาจากนานาประเทศมาร่วมงานเดินขบวนแสดงพลังของชาวสีรุ้ง สยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์และสยามดิสคัฟเวอรี่ได้ร่วมกันจัดงานโดยสยามพารากอนเปิดงานเปิดพื้นที่สนับสนุนสำหรับ Bangkok Pride Forum สองพันยี่สิบสี่ Bangkok Pride นะคะเวทีสำคัญที่บุคคลผู้แทนองค์กรที่ทำงานและเกี่ยวข้องด้านสิทธิของ แอล จี บี ที คิว พลัส และสตรีทั้งไทยและต่างชาติมาร่วมเสวนาให้ความรู้ไปจนถึงวันที่ สี่ มิถุนายนนี้ที่ เอส ซี บี เอ็กซ์ Nextech ชั้น สี่ รวมทั้งเวทีฟอรัมที่ True ห้า จี Pro Hub Lido Connect มีการเปิดพื้นที่จัดงาน Drag Bangkok Festival สองพันยี่สิบสี่ ยกระดับจัดเฟสติวัลครั้งแรกของไทยและเอเชียที่พาร์คพารากอนจนถึงวันที่ สาม มิถุนายนนี้ ส่วนสยามเซ็นเตอร์ร่วมนำ World Character Teletubbies ค่ะแนวคิดของการเห็นคุณค่าการอยู่ร่วมกันในทุกความหลากหลายโดย Teletubbies ได้ร่วมเดินในขบวนบางกอกไพรด์พาเหรดด้วยนะคะมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือสยามเซ็นเตอร์ Teletubbies Experience Space แล้วก็งาน Wago Teletubbies Cafe แห่งแรกในเอเชียที่ชั้น G สยามเซ็นเตอร์ สยาม Discovery ค่ะจับมือ Mister International Thailand สองพันยี่สิบสี่ เวทีประกวดผู้ชายคุณภาพจากแนวคิดร่วมปล่อยพลังของผู้ชายที่มีความหลากหลายและแตกต่างพร้อมกิจกรรม Road to on Runway สำหรับการจัดงานฉลองเดือนแห่งไพรด์ปีนี้นะคะเป็นปรากฏการณ์สำคัญที่แสดงถึงความรวมพลังของทุกฝ่าย มุ่งมั่นตั้งใจร่วมผลักดันให้ Bangkok Pride Festival เป็น Global Festival ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้ ปักหมุดและเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยในช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปีค่ะแสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยที่มีความพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดงาน Bangkok World Pride ในปี สองพันสามสิบ นะคะ ก็คืออีกประมาณ หก ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ค่ะ